ตอนนี้เราก็มาสวนเก่าของเรานะคะทุกคน เรามาชมองุ่นค่ะ องุ่นกำลังเปลี่ยนสีนะคะทุกคนดูค่ะ แต่ไม่ค่อยสวยเหมือนตอนที่เรายังอยู่นะคะ ตอนเรายังอยู่องุ่นจะสวยกว่านี้เยอะเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราก็ให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็มือใครมือมันเนาะ ใครทำเป็นก็สวย ใครทำไม่เป็นก็ไม่ค่อยสวย เนี่ยเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรแล้วนะคะทุกคน ดูค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แบบนี้เลย โอเค อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เยอะนะคะทุกคน เปลี่ยนสีองุ่นเปลี่ยนสี อันนี้มันเป็นองุ่นสำหรับเขาส่งโรงงานทำไวน์นะคะ เขาจะเริ่มเก็บกันก็ช่วงประมาณเดือนตุลานะคะทุกคน ช่วงตุลาโรงงานทำไวน์เขาก็จะเปิด เขาก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเขาเป็นสมาชิกสหกรณ์อะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็จะเริ่มเปิด แล้วเขาก็จะมี limit ว่าสวนเธอกี่ตาราง กี่ใหญ่ขนาดไหนเอาง่ายๆ ใหญ่ขนาดไหน และ limit ที่เธอจะส่งได้เท่าไหร่ เขาก็มี limit นะคะทุกคนไม่ใช่ว่า เธอทำเยอะ เธอส่งเยอะ ไม่ใช่นะคะทุกคน เขาจะมี limit ของเขาว่า ที่ของเธอเท่านี้ เธอส่งได้เท่านี้ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีเทคนิคมาบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็จะส่งกระจาดมาให้ เธอต้องตัดไปทำไวน์ชนิดไหน ถ้าไวน์หวาน เธอต้องตัดส่งก่อนอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าทำไวน์ทั่วไป เธอก็จะตัดรวมกัน พอตัดรวมกันก็จะได้ราคาที่แตกต่างนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่เรารู้ เพราะว่าเราทำมา 20 กว่าปีนะคะทุกคน ทีนี้พออายุเยอะขึ้นเราก็ไม่ทำละ เปลี่ยนไปอยู่บ้านปลูกผัก ปลูกผักกินดีกว่า ก็จะมีความสุขกันคนละแบบนะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะถึงบ้านเพื่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิวข้างล่างให้ดูนะคะทุกคน สำหรับสวนองุ่นเราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้ชมบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายหัวมุมให้ดูว่า องุ่นมันเป็นยังไงเนาะ หัวมุมตรงนี้ ว่าเขาเป็นยังไงนะคะทุกคน ถามว่าดกไหมมันก็ดกอะ องุ่นแบบนี้เขาจะส่งโรงงานสำหรับทำไวน์หวานนะคะ เพราะว่าเขาไม่แน่น แบบนี้ขนาดพอดีเลยสำหรับส่งทำไวน์หวาน ถ้าไวน์ทั่วไปเขาก็จะส่งแบบชนิดที่แน่นๆ ตัดรวมกันนะคะทุกคน นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ฝรั่งของเราทำไว้นะคะ เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ก็ยังคงอยู่ในสภาพเก่า อุ้ยยุงเยอะจัง ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ เราก็จะจบคลิปนี้กันด้วยองุ่นพวงนี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ